กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Beyond Wealth Daily นะคะที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนในตอนเช้าของทุกวัน รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะ สำหรับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คงหนีไม่พ้นประเด็นร้อนแรงจากการถูกลอบยิงของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะคะ ที่แม้ว่าจะยิงเข้าที่หูนะคะ ในการปราศรัยที่เพนซิลเวเนียนะคะ ซึ่งกลายเป็นการเรียกคะแนนเสียงให้กับทรัมป์ที่มากขึ้นค่ะ ล่าสุดค่ะโอกาสที่ทรัมป์จะชนะเนี่ยมากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไบเดนเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสสูงค่ะที่ เจ ดี Vance นะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะจะกลายเป็นรองประธานาธิบดีของ Republican นะคะหรือของทรัมป์นั่นเองนะคะซึ่งอาจจะมีการเปิดตัวในการประชุมของ Republican ในวันอังคารถึงพฤหัสนี้สำหรับการประชุมค่ะ โดยประวัติของ เจ ดี Vance นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีค่ะเพราะจบ Law มาจากเยลนะคะอายุ สามสิบเก้า ปีเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะ communication ได้ค่อนข้างดีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะคะของ Republican ในการเลือกตั้งที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด วันจากนี้นะคะ ซึ่งก็อาจจะการเลือกตั้งค่ะอาจจะมีผลต่อตลาดหุ้นนะคะอาจจะทำให้มีความผันผวนที่มากขึ้นนักลงทุนบางส่วนค่ะตอนนี้ก็เลยมีการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือแม้กระทั่งกลุ่ม Healthcare แล้วก็ Consumer Staple ค่ะ ทั้งนี้ค่ะตลาดก็ประเมินว่าหากทรัมป์ชนะค่ะก็จะนำไปสู่การลดภาษีนะคะซึ่งบริษัทก็จะได้ประโยชน์กำไรสูงขึ้นตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงการเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะสำหรับการค้าโดยเฉพาะจากจีนนะคะและก็นโยบายหลายอย่างค่ะจะชี้ในเชิงของการผ่อนคลายที่มากขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจะได้ประโยชน์นะคะก็คือกลุ่มของธนาคาร Healthcare แล้วก็ Industrial ค่ะทำให้เราประเมินว่ากลุ่มที่น่าสนใจนะคะณปัจจุบันก็คือกลุ่ม Healthcare ค่ะที่คาดว่า Earning จะออกมาได้ดีด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะตลาดเชื่อว่าดอลลาร์ค่ะจะแข็งค่าขึ้นหากทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีนะคะแล้วก็ bond yield ค่ะจะปรับตัวลดลงมาโดยเฉพาะ two year bond yield ในขณะที่ ten year นะคะอาจจะเร่งตัวขึ้นเล็กน้อยโดยกรอบของปีนี้ค่ะทาง Bloomberg Consensus เขาชี้ว่า ten year ค่ะจะยืนที่ประมาณ สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน two year ค่ะลดลงมาที่ สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดลงจากปัจจุบันที่ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ปัจจุบันค่ะการลงทุนในบอนด์ค่ะยังคงให้น้ำหนักกับ duration สั้นมากกว่า long duration นั่นเองค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็คือตัวเลข พี พี ไอ ที่ออกมามากกว่าที่ตลาดประเมินไว้โดย พี พี ไอ ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีมาที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่า Consensus ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Core พี พี ไอ ค่ะเพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะมากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากมาดูในรายละเอียดนะคะเราจะพบว่า contribution ในตัวของต้นทุนการบริการค่ะมีการเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตรากำไรมีการเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Wholesale ส่วนกำไรของ Retail ค่ะลดลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็มาจากการปรับลดราคาเพื่อกระตุ้นยอดขายนะคะตามที่อัปเดตไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ Morgan Stanley เจ พี Morgan แล้วก็ Capital Economics นะคะเขาก็ชี้ว่าข้อมูลของ พี พี ไอ ค่ะจะลิงก์ถึง พี ซี อี ที่จะประกาศในวันที่ ยี่สิบหก นี้ได้นะคะส่วน ค่าใช้จ่ายฝั่งบริการค่ะที่มันเพิ่มขึ้นมาก็อาจจะทำให้ พี พี ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้นแต่การเพิ่มขึ้นจะเห็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงมาเช่นค่าใช้จ่ายในการดูแลแพทย์นะคะค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยนอกรวมถึงโรงพยาบาลผู้ป่วยในต่างๆค่ะซึ่งทั้งหมดต้องบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยกว่าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เลยทำให้เชื่อว่าจะเห็น พี ซี อี ค่ะที่จะประกาศในวันที่ยี่สิบหกนี้นะคะชะลอตัวลงมาหรือว่าคงที่ในปลายเดือนนี้แล้วก็เป็นเหตุให้ที่ทำให้เชื่อว่านะคะจะเกิดการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในเดือนกันยายนนี้รวมถึงพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมค่ะ ทั้งนี้ค่ะเทรดเดอร์แล้วก็หลาย economist นะคะเขาก็กลับมาให้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนที่มากถึง ห้าสิบ basis point นะคะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจชะลอตัวลงมาเงินเฟ้อชะลอตัวและล่าสุดค่ะ swap price ก็ชี้ถึงโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนที่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พฤศจิกายนที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธันวาคมที่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มโอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะในเดือนกันยายนจาก ยี่สิบห้า basis point มาที่ ห้าสิบ basis point โดยให้โอกาสมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะก็กดให้ two year bond yield ค่ะมีการปรับตัวลดแรงลดลงแรงกว่า ten year นะคะแล้วก็เป็น steepening curve นั่นเองนะคะที่ชี้ว่ากลุ่ม growth เนี่ยเหมาะสมสำหรับการเข้าลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็ปิดปรับตัวในแดนบวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามด้วย NASDAQ บวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Small Cap ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยผลตอบแทน สอง วันของ Small Cap นะคะสูงถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าเป็นการเร่งตัวขึ้นครั้งแรกนะคะตั้งแต่เกิด Financial Crisis หลังจากที่ตลาดเชื่อว่าจะเห็นโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยชัดเจนในเดือนกันยายนแล้วก็ทำให้ต้นทุนของกลุ่ม Small Cap ค่ะลดลงก็จะส่งผลให้โอกาสที่หุ้นกลุ่ม Small Cap เนี่ยค่ะจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะจาก Earning ที่กำลังจะเข้าสู่การประกาศนะคะเรายังคงให้น้ำหนักกับหุ้นกลุ่ม Growth Stock นะคะโดยเฉพาะกลุ่ม Tech นะคะที่เชื่อว่า Earning จะออกมาดีในขณะที่ Small Cap ค่ะอาจจะเห็นการแรลลี่ได้นะคะในช่วงประมาณ ก่อน ประมาณ early September ค่ะ จาก exposure ของสถาบันนะคะตอนนี้ค่ะ future เขาก็ชี้ว่า position เนี่ยของสถาบันมีการลดลงมานะคะจาก เอ็น เอ เอ ไอ เอ็ม นะคะส่วนเอ่อ เอ เอ ไอ ไอ Bull Bear นะคะซึ่งเป็นเอ่อ exposure ของรายย่อยนะคะก็ยังเห็น sentiment เชิงบวกนะคะในการเข้าลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐต่อค่ะ Bond yield ค่ะมีการปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกับดอลลาร์นะคะส่วนผลเอ่อก็เลยส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะคะให้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทองคำยืนที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ สองพันสี่ร้อยสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะราคาน้ำมันลดลงเล็กน้อย ดับเบิลยู ที ไอ แปดสิบเอ็ด เหรียญ เบรนท์ยืนที่ แปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลค่ะส่วนการประกาศ earning นะคะของกลุ่มธนาคารนะคะก็ถือว่าออกมาผสมผสานนะคะโดยกำไรจากดอกเบี้ยค่ะยังคงดีนะคะแต่ว่าแรงกดดันจากการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้แนวโน้มกำไรของกลุ่มธนาคารเนี่ยเห็นการชะลอตัวลงมาและวันนี้ค่ะจะมีการประกาศ earning สำหรับ Goldman Sachs Morgan Stanley แล้วก็ Bank of America นะคะหลังจากที่ earning ของ เจ พี Morgan Wells Fargo เนี่ยถือว่าออกมาดีแต่โอกาสในอนาคตเนี่ยที่เราเห็นก็คือเห็นการชะลอตัวลงมาจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นค่ะ Citigroup ค่ะเขามีการรายงานว่าตอนนี้ค่ะทางธนาคารเนี่ยกำลังมีการเร่งปิดบัญชีบัตรเครดิตที่ไม่ได้ใช้นะคะเนื่องจากว่าลูกค้าจำนวนมากเนี่ยมีการล่าช้าในการชำระเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของความสามารถในการจัดเก็บหนี้เสียเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ หลังจากที่ delinquency rate นะคะหรือการผิดนัดชำระหนี้จากบัตรเครดิตเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นและธนาคารหลายแห่งค่ะกำลังพิจารณากับปัญหานี้เช่นกันนะคะทำให้ Citi Group ค่ะ ต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะคะจาก หนึ่งจุดแปด พันล้านนะคะมาที่ สองจุดห้า พันล้าน รวมถึง Wells Fargo แล้วก็ เจ พี Morgan ด้วยนะคะ ที่หนี้บัตรเครดิตค่ะสูงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในไตรมาสสองนี้ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมา ส่วนการประกาศ earning ในสัปดาห์นี้นะคะ เอ เอส เอ็ม แอล Netflix แล้วก็ ที เอส เอ็ม ซี ค่ะ ซึ่งตลาดก็ก็จะมีการประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งตลาดก็มองว่าอาจจะ มีการขยายตัวออกมาได้ดีขึ้นค่ะ ก็อาจจะส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่ม tech นะคะ และรวมถึงเซมิคอนดักเตอร์ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่เอเชียเช้านี้ค่ะอาจจะออกมาผสมผสานหลังจากที่ดอลลาร์ก็เร่งตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากทรัมป์ที่มีโอกาสชนะการเลือกตั้ง ส่วนค่าเงินเยนค่ะ ยังคงอยู่ในโซนของการอ่อนค่าอยู่นะคะ สอดคล้องกับเทรดเดอร์ที่ยังคง short เยนอยู่นะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเห็นการอ่อนค่าของเยนเพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในปีนี้ ท่ามกลางการสำรวจของหอการค้าญี่ปุ่นนะคะ ที่มองว่าการอ่อนค่าของเยนค่ะ เริ่มกลายเป็นปัญหาสำหรับการดำเนินงานเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสเป็นเหตุที่ทำให้เพิ่มโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ บี โอ เจ นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้สูงขึ้นเป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้ด้วยค่ะ ส่วนจีนค่ะก็จะมีการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะในสัปดาห์นี้แล้วก็เชื่อว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยอาจจะยัง pending อยู่นะคะ เพื่อรอให้ค่าเงินหยวนเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นที่มากกว่านี้ หรือมีเสถียรภาพมากขึ้นก่อนค่ะ ส่วนตัวเลขสัปดาห์สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีจีนประกาศตัวเลขในวันนี้นะคะ จีนจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสอง Fixed Asset Investment Retail Sale Unemployment นะคะ ซึ่ง Consensus ก็ชี้ ชี้ว่าอาจจะเห็นการชะลอตัวลงมา แต่หากออกมาเซอร์ไพรส์นะคะ ก็จะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นจีนได้ ส่วนวันอังคารค่ะสหรัฐจะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale และวันพฤหัสค่ะจะเป็นการประชุมของ อี ซี บี ที่เชื่อว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิม สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน Momentum Trade นะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังคงให้น้ำหนักกับเรื่องของ Earning นั่นเองนะคะ ที่ก็เลยมองว่า ตลาดหุ้นอเมริกาค่ะ น่าจะได้ หุ้น tech ของอเมริกาค่ะ น่าจะได้ sentiment เชิงบวก และรวมถึงกลุ่ม Healthcare ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ